ดีสวีดัตก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง
ตามมาพี่
อะไร
ตามมาพี่เหรอ
ไม่อยู่กับช่องอะไร
อะไรอ่ะอยู่กับคน
ช่องน้องอ่ะ
อ๋อ Make XD Studio
เลข XD Studio นะครับ
เป็นคนที่ไม่ดังเลย
งอ เป็นคนที่ไม่ดังเลย
แล้วพี่ก็ไม่ดังเหมือนกัน
และพี่ก็ไม่ดังใช่
งั้นเอาเพลง Fresh แล้วกัน
เฟรชด้วย เฮ้ย งอ เฮ้ย โอเค
ทำไมว่าวจัง
อาจมีคำหยาบนะครับผม โอ้โหเกมนี้ชื่อเกมอะไรโคตร
โอ้โห
เกมนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ติดลบแน่นอน
เกมนี้ชื่ออะไรเนี่ย
จะได้โอ้โห XD
เกมนี้ชื่ออะไร
อ๋อไม่รู้อ่ะกดมั่วแล้วครับ
กดมั่วละครับกดมั่วละครับ ดูท่าดิ
ดูท่าดิ
ท่าแบบโคตรเท่ โอ้ยกดมั่วเลย
ทำไมมันกดไม่โดนอ่ะน้อง
กดมั่ว
กดโดนไหมเนี่ยน้อง
โอ้ยเกิน
อะไรของมันเนี่ย
โอ้เกินดวลแล้วครับตอนนี้ แบบนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ แบบนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ โคตรไม่ชอบเลย อันนี้คำหยาบนะ นี่แหละ เข้าไว้ช่วยกด โอ้ย แหลกแล้วแหลกแล้ว โอ้จบเกม
โอ้โห ติดลบนี่เย่ชนะแล้ว
โอ้น้องชนะโอ
ติดลบ 3,000 แต่พี่ติดลบ
้
9,000 แล้ว
โอเค
เฮ้ยมันว่ะเอาไปเอาไป
เกมต่อไป Ready
เอามัมเปล่ามัมโอ๊ยมัมโหดนะมัมยากนะ
มัมเอามัมละกันรอเนี่ย
มัมนี่คือแบบ
มัม
ดูนะเตรียมตัวเลย กดมั่วเลยพี่
โอ้โหโคตรแบบ โคตรยาก
อย่างกับคอมพิวเตอร์ ถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ เอ็กดี
ดีเลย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 
เกมย้อนหน้า
เกมดีเลย
เกมอย่างดีเลย โอ้ย
เกมโคตรดี
แล้วทำไมกดตัวอื่นไม่ได้กดแต่สีม่วงนะ
โคตรยากเลยคร
โอ้โหั
บ
ออกดีกันไหมเนี่ย พี่
ตาน้องเนี่ย
เอ้ยทำไมกดไม่ออกอ่ะ
ก็กดข้างบนดี
เอ้ย
ก็กดข้างบนดี โคตรยากกดข้างบนดิ
เออเกิดไม่ได้
เนี่ย โอ้โคตรยากเลย
เฮ้ยพี่กดได้ปะเออพี่กดได้น้องกดไม่ได้น้องบั๊กแล้วเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวพี่กดให้เดี๋ยวกดให้
น้องบั๊กแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะพี่ชนะเอาเป็นว่าพี่ชนะแล้วกันน้องบั๊กไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย น้องออกเกม
เอาเป็นว่าน้องบั๊กนะ
น้องบัก น้องบัก เอาเข้าเกมแล้ว จอยพี่มาเร็ว
เฮ้ยเอาอันนี้เลยปะล่ะเนี่ย
ไหนเกมไหน
ฟรีฟรี
โอเค เดี๋ยวพี่เข้า create น้องนะ
server name ก็ต้องเป็น X D เคลียร์ now
ได้ไหม
รอก่อนนะ
Configure เร็วพี่รอน้องอยู่
อะไรเดียวอ้าวพี่ชื่ออะไรนะ
พี่ชื่อ Pixel Art 1020นะ
พิกเซล
เนี่ยตอนนี้กำลังหาห้องปิดคลิปอยู่เนี่ย เร็ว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 1020
ยังไม่ปิดคลิป102
ไม่เอาพี่จะ record แค่5 หรือ 6 นาทีเท่านั้น
แต่มัน โอ้โหพี่เมื่อกี้เรายังไม่ได้เล่นเลย ต้องถ้า
เสร็จยัง
no player computer เหรอ ก็ต้อง add สิ add server link เหรอ
prewmade.com ไงโอ้โห
เรียบร้อย
โอ้แหลกเลย รอน้องอยู่เนี่ย
ได้ยังเซิร์ฟเวอร์ดูก่อนนะ
ยังเนี่ย
ดูนะเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์จะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไงได้เซิร์ฟเวอร์แล้ว
เข้าไปเลยครับตอนนี้นะครับ
มันจะเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะถ้ามันบังคับไม่ได้นะ
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
อ๋อจริงทำไมแหลกจังเลยเนี่ยน้อง
อุ้ยแหลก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 ล็อกแหลกล็อกแหลกนะ ล็อกนะล็อกแหลกนะ มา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 โอ้โห
ก่อนนะเดี๋ยว เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ XD โซโดโดโด
SD
โซโดโดโด
โอ้ยสว่างหน่อย
สวันเดโด นี่ไงมีมือมอคองมองงองคองคองลองกองงองลองกองสองหลองงองงองตองงองสอง ออกทำไมอ่ะ โอเคโอเคพี่หน้าจอดำ ไม่หน้าจอฟ้าดิ
ถ้าพี่อยากจะหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็
พี่รู้พี่เคยทำแล้วว่านึง
แค่กด จอดำจริงๆโอ้โหแล้วตัวน้องสิ
เดี๋ยวจะว้าไปตอนเข้านะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนต้องมาปิดคลิปที่ Free Fire เพราะว่าตะกี้เข้าไม่ได้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ